สวัสดีครับ ขอเชิญแนะนำตัวก่อนครับ
ชื่อเล่นชื่อชีครับ
ชื่อพจน์นะครับ
ชื่อสมายครับ
ชื่อยิมค่ะ
อาร์มนะครับ
ชื่อฟิล์มครับ <laughs> สั้นๆเลย
ผมเอาจริงเราก็นับถือศาสนาพุทธนั่นแหละฮะ
ศาสนาตามบัตรประชาชนก็ศาสนาพุทธเนี่ยครับ
จริงๆผมเกิดมาผมอยู่คาบเกี่ยวสองศาสนาครับ มันเป็นศาสนาพุทธเป็นหลักส่วนใหญ่เลยด้วย ประมาณประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ที่เหลือก็เป็นอิสลามครับ อ่า
เราถูกปลูกฝังมาตั้งแต่พ่อแม่ว่าเป็นพุทธพ่อแม่เป็นพุทธเราก็ต้องเป็นพุทธตาม
ในหน้าบัตรประชาชนเขียนว่าศาสนาพุทธนะครับ แต่จริงๆเป็นคนที่ค่อนข้างมีความเชื่อเกี่ยวกับสิ่งลี้ลับ แล้วก็สิ่งเหนือธรรมชาติหลายๆอย่าง
ส่วนเรื่องความเชื่อก็ เชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วไปประมาณนี้เรื่องผีสางก็มีเชื่อบ้าง
มีความเชื่อเรื่องผีเรื่องวิญญาณ แต่ว่าผมจะคิดเรื่องผีกับเรื่องของมนุษย์ต่างดาวครับผม
จริงๆอ่ะเชื่อค่อนข้างเชื่อประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่เราเลือกเชื่อเป็นเรื่องบางเรื่องอ่ะ
เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งมากกว่า บางทีผมผมเป็นคนไม่ได้เชื่ออะไรทุกอย่างนะพี่ คือถ้าผมไม่เข้าใจหรืออะไร ผมก็ไม่เชื่อ
เราเชื่อว่ามีจริง เพราะเราเคยสูญเสียบุคคลผู้เป็นที่รัก ไป ไปคนหนึ่ง รวมถึงเหตุการณ์รอบตัวหลายๆอย่าง
คือโดยพื้นฐานเราก็เป็นคนกลัวผีอืมแต่ว่าเออเราเราแค่คิดว่า ผีมันมีจริงเหรอวะเพราะว่าเราไม่เคยเห็นเนาะตอนเด็กๆอืม
คือผมมันไม่เคยเจอมนุษย์ต่างดาว แต่ผมผมมองว่าสิ่งลี้ลับหรือผีวิญญาณเขาเป็นคลื่นครับ สมมติว่าตอนนี้เราเป็นร่างเบสเราเป็นเราเป็นสสารอะไรเงี้ยพอเราตายไปเราก็อาจจะเปลี่ยนเป็นแก๊ส
เรายังมีความเชื่อเรื่องวิทยาศาสตร์ผสมผสานอยู่ทำให้เรื่องลี้ลับบางเรื่องเนี่ยเราเชื่อเชื่อเลยเชื่อสนิทใจก็มีบางเรื่องเราไม่เชื่อก็
เชื่อครับ เชื่อเชื่อเชื่อเลย เพราะว่า <clears throat> เคยเจอกับตัว คือตาแต่ไม่ใช่ตาแท้ๆผมนะเขาเสีย แล้วก่อนวันเผา เห็นเขานอนอยู่ในบ้านเลย
เขาบอกผีจริงๆมีเป็นพันชนิดเลยนะ แต่ละหมู่บ้านแต่ละตำบลก็มีผีของเขาเอง
อ่ะมันมันมันก็มันก็มีส่วน
เออ
เออผีครอบครัวอะไรอย่างนี้ แต่ถ้าแบบถ้าเรารู้กันในไทยอ่ะมันถูกปลูกฝังมาอยู่แล้ว เปรตกระหังกระสือปอบผีตายโหงอะไรอย่างนี้ แต่ถ้าต่างประเทศอ่ะมันจะมีแบบ แยกไปอีกอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นหมวดหมู่ของผีในหนึ่งผีในหนึ่งปีศาจอ่ะผมใช้คำว่าปีศาจของต่างประเทศก็จะมีผีที่แบบว่าเป็นผีใหญ่สุด แล้วก็จะมีลูกน้องผีอีก ซึ่งลูกน้องผีแม่งก็จะมีชื่อของมันอีกอะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยอะไรอย่างนี้
อย่างนี้เราเรามีความเชื่อในในประเด็นเรื่องศาสนาทางอิสลามบ้างไหมที่เขาเรียกกันว่าหยิน
เขาบอกว่า มันไม่ใช่ผี มันคือปีศาจที่ไม่มีรูปร่างเป็นหลักเป็นแหล่ง แต่อารมณ์เหมือนถ้าผมเสียชีวิต แล้วจังหวะนั้นยินอยู่แถวนั้น เขาจำหน้าเราได้ว่าเราเสียชีวิต เขาจะแปลงกายเป็นเป็นคนนั้น
เงียบ เสียงเงียบ อยู่ตัวคนเดียว วังเวง อากาศเย็น แล้วก็ความมืด
ทุกที่ทุกเวลา แต่เราอาจจะไม่รู้ก็ได้ อย่างเช่นเดินผ่านไปผ่านมาเรากลับบ้านดึกอะไรอย่างเงี้ย เห็นคนยืนรอรถเมล์จริงๆอาจจะไม่มีคนคนคนนั้นจริงๆก็ได้
เนี่ยพี่ตามโรดแมพเลยจุดชมวิวทั้งหลาย <laughs> มันก็คงต้องเป็นกลางคืนนะพี่มันคงไม่ใช่กลางวัน <laughs> ถ้าเขาอยากให้เห็นก็คงเห็นนะผมรู้สึกอย่างนั้นนะ เพราะว่าไอ้เหี้ยครอบตัวแม่งเห็นแม่งรู้สึกหมดเลยทำไม เหลือกูอะ <laughs> กูคืออะไร
จะใช้วิธีของผู้ใหญ่ที่เขาสอนมาก่อน อย่างเช่น ซื้อที่เนาะซื้อที่ พูดกับเขาดีๆอ่าหรือถ้าพูดไม่ได้ก็ด่าอะไรอย่างเงี้ยตามที่ผู้ใหญ่
เอาตรงๆเลยนะครับ ถ้าผมมีเพื่อนอยู่ด้วย ผมก็จะเรียกเพื่อน แล้วก็จะให้สะกิดให้ดูว่าผมเจอไหม
น่าจะขาแข็งพี่วิ่งไม่ออก <laughs> คิดสภาพแล้ววิ่งไม่ออกแน่ๆคงขาแข็ง แล้วก็คงแบบเออกูปลด achievement ละในชีวิตนี้
เป็นสิ่งหนึ่งเลยที่ผมอยากแบบอยากให้เกิดขึ้นกับชีวิตผมมากเลยเป็นผีหรือมนุษย์ต่างดาวก็ได้มาคุยกับผมหน่อย
เอ๊ะท้ายสามตัวมันคืออะไรคะ
อันนั้นถ้าเราได้คุยกับเขานะจะอยากจะถามว่าแบบ คุณยายมาทำไมอ่ะ
มันก็ถ้าพูดอะถ้าเราเจอผีเราก็ไม่รู้ว่าเราจะคุยกับเขายังไงอะแต่คิดว่าคำถามก็คงเหมือนเราถามเพื่อนปกติ
คุณยายคุณยายต้องการอะไรเหรอคุณยายบอกบอกได้ไหมไม่เอาสยองแบบนี้
ทำไมอ่ะ ทำไมต้องเป็นกู บุญพ่อกูยังไม่ค่อยทำเลยทำไมต้องมาหลอกกู <laughs> แล้วมึงคิดว่ามึงหลอกกูแล้วกูจะทำบุญให้มึงเหรอเออคือถ้าแบบมึงมาอยากได้บุญกูมึงควรเดินมาขอกูแบบ พรุ่งนี้ทำบุญให้เราหน่อยนะครับเราชื่อนี้เออเราชื่อนายจิตเพศ เอออะไรอย่างนี้ได้ทำบุญอ่าทำบุญให้เราหน่อยนะถวายน้ำให้เราพอเออหรือไม่ก็ถวายสังฆทานให้เราก็ได้นะอะไรได้มีอาบน้ำอะไรอย่างนี้และตอนถามก็ควรจะตอบตรงนั้นเลยแบบว่า อยากได้อะไร อ๋อบุญครับอ่าจบทำบุญให้แค่นั้นไม่ต้องมาเป็นตัว
อยากเป็นเพื่อนแก้เหงาก็อยากคุยอยากเอาจริงก็ถ้าเจอมนุษย์ต่างดาวก็อยากลงมาชนบ้องกันอยู่เหมือนกัน จะได้รู้ว่า ใครไฮกว่ากันครับ
มนุษย์ต่างดาวบอก
สุดตรงเนี้ย
กูเป็นไลฟ์โค้ชให้มึงไม่พอ ต้องมาอย่างนี้ด้วย
ครับ
สุดท้ายฝากช่อง
ครับ
สหายเล่ากับทุกคนหน่อยครับ ในรายการสหายเล่านะครับ ยังไงก็มาติดตามเรามีเรื่องผีเรื่องลี้ลับ แล้วก็มีสิ่งที่ทุกคนไม่สามารถพิสูจน์ได้ด้วยทางวิทยาศาสตร์ มาเล่าให้ฟัง
อยากให้ทุกคนน่ะเข้ามาดูกันเยอะๆ เข้ามาพูดคุยหรือมาแชร์ประสบการณ์กันก็ได้นะ
ฝากติดตามกดดูกดซับ และถ้าแจ้งเตือนตอนคลิปเด้งด้วยก็ดีครับ